โอเคเพื่อนฝูงครับวันนี้ลีตงเฮียกลับมาอีกแล้วนะครับเล่นเองพากย์เองนักเลงพอให้เสียงภาษาไทยเหมือนเดิมวันนี้เราอยู่กันใน Roblox map นี้มีชื่อว่า Slime Survival และทุกคนกำลังอยู่ในช่อง Awake นั่นเองฝากกดติดตามไลค์แชร์ Subscribe ช่องด้วยนะครับใน YouTube Awake แล้วก็ Facebook Page นะครับ Awake Game รวมไปถึง TikTok ด้วยอ่าโอเคเราจะมาเล่นเกมนี้กัน map นี้อย่างที่บอกนะครับ Slime Survival โอเคเราต้อง unlock นี่เราต้อง unlock ก่อนปุ๊บเราได้ weapon นะครับอาวุธเป็นลูกธนูฮ่าฮ่าภารกิจของเราก็คือเราต้องป้องกันฐานทัพของเรานะครับจากการบุกของเจ้าสลามหลายประเภทเลยทีเดียวมีสลามหลายแบบเลยทีเดียวมาเลยดานานเข้ามาที่รักทั้งหลายเรามีเพื่อนร่วมชะตากรรมอยู่ประมาณสัก สี่ห้า คนนะครับสลามจะออกมาจากทางอุโมงค์แล้วนั่นไงมาแล้วโพะให้มันรู้จักนักธนูผู้แม่นยำบ้างฮ่าฮ่าเพื่อนเรามีอะไรเนี่ยปืนโหบาซูก้าอีกคนมีอะไรเนี่ยชื่อนูบด้วยอ่าตอนนี้เขาให้เราบิวนะฮะโอเคเราต้องบิวเราสามารถสร้างกล่องสี่เหลี่ยมนี้ได้ยี่สิบเจ็ดอันนะครับบิวเลยหนึ่งเอาไว้กันสลามนะครับสอง สามเดี๋ยวสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามกันไว้ก่อนสร้างกันไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมากันฝั่งนี้หน่อยนึงโอเชอีกประมาณนาทีหนึ่งนะครับสลามจะเกิดนะครับสร้างเกราะกันภัยแล้วก่อนโอเคใครที่อยากเล่นตามนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์แมปไว้ให้ใต้คลิปนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็สามารถเล่นตามกันได้เอ้าเฮ้ยนายสร้างงี้เราขึ้นกันยังไงอะงานงอกโอ้โหเดี๋ยวบาบอนะจอจี้เดี๋ยวนะเราต้องทำยังไงดีอะสร้างไว้แบบนี้ได้ไหมโอ้ถ้าสร้างไว้งี้ทำไงเนี่ยแล้วเราจะปีนขึ้นไปดูยังไงล่ะโอเคสร้างหอบังคับการด้วยโอเคเรามาอยู่ในบ้านแล้วนะฮะตอนนี้เราหมดโควต้าแล้วโอเคผมอยู่ด้วยนะครับทุกคนอ่าแล้วครับเหลืออีกสิบสี่วิสลามจะบุกโลกแล้วทุกคนมาเลยฮ่าฮ่าอีกห้าวินาทีเฮ้ยเสื้อเหลืองนายไปไหนอะนายห้าวเหรอโอ้โหห้าวจริงห้าวจริงอะไรจริงใจเย็นพี่น้องเดี๋ยวคุ้มกันหลังไว้ให้เดี๋ยวดู quest ซะหน่อยอ่ามาแล้วครับสลามมาแล้วครับนี่ไงโพะเขาให้นี่ Daily Daily Quest Complete นะครับมันจะมาเป็น wave นะครับโพะโพะนี่ธนูเราก็แรงใช้เล่นแล้วรถคันนั้นคือของใครเนี่ยไม่รู้เลยอ่ะมาอุ้ยสลามไฟโพะนี่ มันจะค่อยๆมานะครับ อ่าโพะโอ้โหยิงที ครึ่งหลอด เลโกลัส ให้มันรู้จักบ้างว่าใครถูกเรียกขนานนามว่าเลโกลัส โพพระไม่ได้เกิดครับสลามทั้งหลาย น่าสงสารจับจิต อยู่ใกล้ๆบ้างดีกว่าโพะอ้าวเฮ้ยติดติดของตัวเองโอเคติดบล็อกของตัวเองมานี่มันสลามอะไรเนี่ย เฮ้ยมากันแล้วทุกคน อันนี้ยิงมากันเยอะแล้วตอนนี้ งานงอกแล้วตอนนี้ปึ๊บโพะโพะโพะโอเค เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ดีกว่า แต่ว่าเราควรจะอยู่ตรงนี้น่าจะได้เห็นชัดเจนกว่า เรื่องระยะไม่ห่วงอยู่แล้วเรายิงกันไกลอยู่แล้ว เรื่องระยะไกลไว้ใจผมได้ฮ่าฮ่า อุ๊ยอันนี้สลามมะกรูด ลูกใหญ่พอสมควร กินได้ไหมเนี่ย นี่เรามีลูกธนูนะโอ้โหเพื่อนเราก็ไร้กาดอยู่เหมือนกัน ถ้าทางบาซูก้านี่จะแรงใช่เล่น อ่ามีมาเสริมทัพเดี๋ยวดูก่อนสิ โอ้โหมีหลายคนเลยทีเดียว นี่เขาจะไม่ปล่อยสลามมาให้เกิดเลยใช่ไหมเนี่ย ปุงปังปุงปังงั้นเราไปแจมด้วยดีกว่า ไหนๆจะระยะประชิดก็แจมด้วยละกันเวฟที่เจ็ดมาแล้วครับ ยิงไหว มีอะไรอีก อย่าโผล่มาเชียวนะ ยิงให้ล่วงเลย โอ้อันนั้นกล้าหาญเกินไปป่ะพี่ ดาร์กวูฟ หมาป่าทมิฬ หมาป่าแห่งความมืด ปึกปัก เฟี้ยวมากเขาใช้อาวุธอะไรอ่ะ เฮ้ยพี่ใช้อาวุธอะไรอ่ะ มีดเหรอ โห เปรี้ยวเกิน ห้าวเกิน อย่างเอาครับบอกเลยว่าตอนนี้อย่างเอามาก เวฟแปดแล้วครับดูซิว่าเราจะ ไปถึงเวฟไหนได้อ่าสวัสดี หัวโล้นมาเชียว สะพายเป้ไนกี้มาด้วยใช่ไหมเนี่ย แหมไม่ต้องทำอะไรก็ได้มั้งเนี่ยอันนั้นถืออะไรมา หนังกระติก อันนี้บาซูก้าอันนี้ปืนอะไรเนี่ย ปืนสีทอง อันนี้โหดสุดอะไรก็ไม่รู้ละเหมือนเป็นมีด ส่วนเราเป็นธนูอาวุธคนละอย่างเลยนะครับ นี่เนี่ยยิงปุ้งปังปุ้งปัง ปึ๊บ มาเลย คืนที่แปดยังไม่เรียบร้อยโพะเขาให้เรียบร้อยปึ้งปึ้งเรายิงทีสามสิบสองนะครับ damage เราคือสามสิบสอง มายิงโหยมากันเยอะแล้วตอนนี้ เอาละครับไข่ห้าวงานนี้ เตรียมตัวละรับศึกหนักละ เวฟที่เก้า คงมาไม่ใช่เล่นแล้วตอนนี้ ไม่มาเล่นๆแล้ว มายังวะอ้าวให้บิวอีกด้วย กด unlock more เลยดีกว่า โอ้อันนี้ต้องใช้ Robux ในการซื้อ อ่ะ your reward ได้แล้วครับ Open more นะครับ อ่ะ cancel ไปก่อนแล้วกัน อ่ะ เขาให้สร้างเพิ่ม โอเค ไอ้สี่เหลี่ยมเนี้ย สร้างไว้ก่อนแล้วกัน กันไว้ กันสลามไว้ ดีมากทุกคน อีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับ สลามชุดใหม่จะเกิดมานะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกันให้ดี อ่าโอเค โอเค อ่ะทีนี้มี bookshelf นะครับ ตู้หนังสือ เอาตู้หนังสือมากั้นด้วย แหม อย่างกับกั้นโจรเข้าบ้าน เอากั้นไว้ประมาณนี้ ให้พอมีทางรอดได้ พอซุ่มได้ พอซุ่มได้ สับฟันปลาซะหน่อย เหลืออีกหนึ่งอัน อันนี้แล้วกัน อ่ะ แบบสิ้นคิดสุดๆ เราก็ไปยืนแนวหน้า ไหวไหมเนี่ยเรา ปีนขึ้น bookshelf ไปเลยดีกว่าอ่ะ กระโดดขึ้นตู้หนังสือได้ไหมเนี่ย ฮึบ ฮึบ อ่า ขึ้นอยู่บนตู้หนังสือนะครับ โห เอาบ้าน เอาบ้านปิดไว้เลยเหรอ อ่ะครับ สิบวินาที มากันแล้วทุกคน นี่คือกันสลามสุดๆนะเนี่ย สลามไม่ไม่ไม่ต้องออกมาเลยนะ ออกมาไม่ได้เลย ติดบ้าน ติดบล็อกหมด ไม่รู้ละ ยิงมั่วก่อน ในความมืด ไม่รู้ละ ยิงเละเทะไปก่อน หามาละ โอเค อุ้ยมากันเยอะด้วยคราวนี้ แล้วเป็นสลามแบบโหดๆด้วย โป๊ะปะโป๊ะสลามมะกรูด ยิงสลามมะกรูด ยิงสลามไฟ บึ้ม หาย อุ้ยสลามไฟมา โอ้โห ตอนนี้มันเริ่มถล่มบ้านละ สลามม่วง ไหน นี่มันสลามอะไรไม่รู้ มีสลามไฟอีก สลามฟ้า ยิงไปสลามมะกรูด โป๊ะ หัวแตก สลามไฟครับ สลามฟ้า โอ้ตอนนี้ แนวตั้งรับ อุ้ย วันนี้สลามยักษ์ สีทองเชียว ตอนนี้นะครับ แนวตั้งรับของเรานี่ ด้านหน้าพังไปแล้วนะฮะ ที่เห็นเป็นบ้านตอนแรกหายหมดเลยนะครับ โดนไล่ที่ สลามไล่ที่ครับตอนนี้ โอเค งานนี้จะอยู่หรือไป ใครจะเป็นคนที่ยืนได้คนสุดท้ายมาเลย ลีจูซึนท็อป ช่วยกันหน่อยเพื่อนฝูง เวฟสิบเอ็ดแล้วทุกคน โหโหดมาก อ่ะ อุ๊ย มีสลามสีดำด้วย เจ้านี่คงไม่ธรรมดา เอาละครับยิงข้ามหัวเพื่อนไปเลย ไอ้ ตกมาจากตู้หนังสือได้ไง โดดไปโดดมาอย่างนี้แหละตอนเนี้ย เฮ้ยปีนได้ด้วยเหรอปีนตู้หนังสือได้ด้วยเหรอ ไหนดูสิปีนยังไง เฮ้ยทำไมเมื่อกี้เขาปีนได้อะ แล้วเราปีนไม่ได้อะ ลำเอียงสุดๆสุดชีวิตสุดกูมาเลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยถอยตอนนี้ยังไม่ไม่ต้องถอยทับนะครับ ยิงไปก่อนช่วยเพื่อนอุ้ยสามยักษ์มาแล้ว บาบอนะจอจี้ อ่าครับระเบิดไป ยิงทีสามสิบสองครับอ่าครับตอนนี้เริ่มโหดละสลามยักษ์มาแล้ว แต่เรายังยืนได้ตรงนี้ โอเคสลามฟ้าก็มา มาเพียบเลยตอนนี้เดี๋ยวนะหาที่มั่นใหม่ก่อน ฮึบ ยิงก่อน ไม่โดนแฮะ ปักปักปักโอเคยิงสามยักษ์ตรงนี้แหละ ทนไว้ก่อนนะเพื่อนๆโอเคเรายังได้อยู่สลามก็พยายามที่จะบุกเข้ามานะครับตอนนี้ อุ้ยสลามยักษ์อยู่ตรงนู้น โป๊ะโป๊ะแตกไปซะ ตอนนี้เริ่มจำนวนเยอะมากขึ้นนะครับอ้าว unlock ครับตอนนี้ ได้อะไรมา มีด โอ้มีดกรีดสลาม ป่ามีดครับตอนนี้อ๋อถือว่า เหมือนเจ้าตัวเมื่อกี้เลยสงสัย เราได้อาวุธพี่เข้ามาละตอนนี้ เป็นมีดลิคิมห่วงมีดบิน อ่า มากันเลยดีกว่าพักพวก โอเค มา ปุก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 สบายมาก เวฟสิบสามแล้วครับทุกคน นี่ไอ้เจ้าสลามหัวโต นี่ มาเลยดีกว่าฮ่าฮ่า ไปเลยสามกุฎ กระจอกมากเบบี จะผ่านด้วยกัน ยิงไป ยิงเร็วนะครับตอนนี้ยิงเร็วกว่านะครับ โพเขาให้ อุ้ยอันนี้สลามหัวโตสลามยักษ์สีทอง หยุดตรงนั้นแหละทุกคน อุ้ยสลามไฟน่ากลัว มา โหตอนนี้ ฐานเราเริ่มเริ่มพังแล้วเหมือนกันนะ ไปเลยพี่ ดีมาก เวฟที่สิบสี่ละเราจะอยู่รอดไหมเนี่ย เอาละครับบิวเขาให้เราบิวได้เพิ่ม unlock more ทั้งหมด พัน gem ได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ด้วย ทำไงดีอะ ถือไปกันไม่เอา rotate ปะ ไม่ได้อีก bookshelf อ่ะ ได้มาอันนึง เอาไว้ตรงกลางกัน แค่นี้ ได้มาแค่นี้เหรอ บ้าบอนะจอจี้ ไปลุยต่อแล้วกัน อ่ามีต้นไม้มาบังนะครับทุกคน เพื่อเราใช้ต้นไม้มาบังอ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อ เวฟต่อไป จะโหดร้ายขนาดไหนก็ลองมาดูกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Subscribe YouTube Awake รวมไปถึง Facebook Page Awake Game นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
Judgment Nights on.